ระบบ LMS นะคะ ผู้สอนสามารถสั่งการบ้านให้นักเรียนนักศึกษาส่งเป็นคลิปวิดีโอได้ง่ายๆ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มุกมีฟีเจอร์ใหม่ของ LMS มาบอกต่อกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ระบบได้พัฒนาเพิ่มในส่วนของการสร้างการบ้าน ให้นักเรียนนักศึกษาสามารถส่งเป็นคลิปวิดีโอให้กับผู้สอนได้ง่ายๆค่ะ โดยการส่งเป็นลิงก์ไม่ว่าจะจาก YouTube Google Drive Facebook TikTok และอื่นๆค่ะ ลดปัญหานักเรียนนักศึกษาส่งคลิปไม่ได้นะคะ ขนาดไฟล์ใหญ่เกินไปที่สำคัญไม่เปลืองพื้นที่คลาวด์ของสถานศึกษาด้วยค่ะ ดีขนาดนี้มาลองฟีเจอร์ใหม่กับมุกกันเลยไหมคะ ที่เมนูเรียนออนไลน์ เลือกการจัดการสื่อการสอน ระบบจะแสดงรายวิชาที่ผู้สอนเคยจัดทำสื่อไว้นะคะ คลิกเอกสาร คอลัมน์ลิงก์ วิชาที่ผู้สอนต้องการ ตัวอย่าง ต้องการเพิ่มการบ้านบทที่ 2 ผู้สอนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคอลัมน์ Allow Attach Link ขึ้นมานะคะ ปัจจุบันวิชาวาทศิลป์บทที่ 2 มีสไลด์ให้นักเรียนนักศึกษาดาวน์โหลดอ่าน และมีการบ้านที่เป็นไฟล์ ลองมาดูในมุมมองนักเรียนนักศึกษากันค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลตามที่ผู้สอนเคยจัดทำสื่อไว้ กลับมาที่หน้าระบบของผู้สอน คราวนี้มาลองเล่นฟีเจอร์ใหม่กันค่ะ ตัวอย่าง ผู้สอนต้องการให้บทที่ 2 นักเรียนนักศึกษาส่งคลิป สามารถเขียนที่หัวข้อ แนบไฟล์คำสั่ง และคลิกอนุญาตให้ส่งการบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่เพิ่มในส่วนของการคลิก Allow Attach Link เท่านั้นเองค่ะ ใส่เรียงลำดับ คลิก บันทึก มาดูการแสดงผลในส่วนของหน้าห้องเรียนออนไลน์สำหรับนักเรียนนักศึกษากันอีกครั้งค่ะ จะมีคำสั่งการบ้านและช่องให้กรอกลิงก์เพิ่มขึ้นมา นักเรียนนักศึกษาเพียงนำลิงก์มาวาง ไม่ว่าจะจากแพลตฟอร์มใด และคลิกบันทึกที่ไอคอนแผ่นดิสก์เพียงเท่านี้นักเรียนนักศึกษาก็สามารถส่งการบ้านเรียบร้อยค่ะ และสามารถส่งกี่ลิงก์ก็ได้ ตรวจสอบลิงก์ หรือลบและแนบใหม่ เช่นเดียวกับการบ้านที่เป็นไฟล์ปกติเลยค่ะ กลับมาดูในมุมมองของผู้สอนกันค่ะ เมื่อนักเรียนนักศึกษาส่งมาแล้ว เมนูที่คุ้นเคยเลยค่ะ สมุดบันทึกคะแนน คลิกเลือกวิชา คลิกสัญลักษณ์ที่คอลัมน์ ส่งแบบฝึกหัดออนไลน์ ที่คอลัมน์นำเสนอคลิปตามคำสั่ง เมื่อผู้สอนคลิกที่สมุด ระบบจะพาไปยังหน้าลิงก์ที่นักเรียนนักศึกษานำคลิปไปอัปโหลดค่ะ เพียงเท่านี้ผู้สอนก็สามารถตรวจการบ้านและให้คะแนนได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการสร้างการบ้านให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ส่งคลิปเป็นลิงก์วิชาใดที่ผู้สอนนะคะ ต้องมีการปฏิบัตินำเสนอชิ้นงานต้องถูกใจแน่นอนค่ะ SISA นะคะ ใส่ใจพัฒนาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สอน และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้สอนด้วยเช่นกันค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ